ก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียน เรียนหนังสือทั้งวิชา สารพัดเพียรหัดริน อย่าดึงดื้อ ตั้งไข่ร่ำไรเอย ใหญ่หัวร่อขันขัน ตั้งใจขีดเขียนเล่าอ่านคำ เด็กเอ๋ยจดจำ กอไก่ขอไข่กอกา
What the? เอ๊ะ <laughs>